เนติพงษ์เทพจันดา เจอบล็อกคู่ต่อสู้ขึ้นมานะครับพยายามจะตีหนีบล็อก แต่กดหนีมากเกินไปครับลูกจึงไม่ข้ามตาข่าย โดนไล่มาเป็น5-11นะครับ ภานุพงศ์เซตให้ตีบอลบีตรงกลางอีกแล้วครับ คู่ต่อสู้ดักไว้ได้แต่ต้องแก้ไขข้ามมาครับ ต้องแก้ไขข้ามไปเหมือนกันครับลูกนี้เอาละครับเป็นโอกาสของทางอนุบาลลำปลายมาศธีรวัฒน์ให้เล่นบอลเร็วนะครับแม่คู่ต่อสู้รู้ทัน ธีรวัฒน์เล่นจังหวะแรกซะแล้วครับจังหวะที่2คนอื่นต้องเล่นและลูกนี้ต้องแปะข้ามมาโอ้โหต้องใช้เท้าเล่นนะลูกนี้สวยงามครับแก้ไขปัญหาได้เยี่ยม อ้าวโอ้โหใจร้อนครับ คิดจะหลอก โอ้โห แม่ผู้ร่วมทีมคนอื่นก็พร้อมจะตีอยู่แล้วครับแต่ไปคิดที่จะเล่นแบบนี้ สุดท้ายแล้วไม่ข้ามตาข่าย โอ้โหน่าเสียดายครับ ตีข้ามมาก่อนครับเอาละครับธีรวัฒน์คราวนี้ให้มาที่บอลหัวเสาสารวุฒิขึ้นตีเบาเกินไปครับ ภานุพงศ์ให้เล่นบอลบีตรงกลางอีกแล้วแล้วลูกนี้ฉลับบล็อกลั่นลงครับ ปฏิพัฒน์ช่วยรักษาครับ ช่วงหลังๆเนี่ยมาตีบอลบีตรงกลางบ่อย เนี่ยครับ แล้วมักจะได้แต้มบ่อยด้วยนะครับ ติดบล็อกก็จริงนะครับแต่บล็อกคู่ต่อสู้เนี่ย บล็อกแล้วมีช่องตรงกลางครับ ไม่ชิดกัน โอ้ตอนนี้ทำให้ทางอนุบาลลำปลายมาศเองขอและนอกเป็นครั้งที่2ในเซตนี้ครับ ขอครบแล้วด้วยนะครับ ถ้าหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นในเซตนี้ ไม่มีโอกาสได้ขอเวลานอกอีกแล้วครับ ดังนั้นครั้งนี้ ต้องทำให้ทีมกลับมาให้ได้ครับในการขอเวลานอกครั้งสุดท้ายครับแล้วดูครับกองเชียร์ท่านนี้ ถ้าเซิร์งถ้าเต้นแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนครับน่าจะเป็นกองเชียร์ของทางบ้านโพนาดีจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เพราะว่าทีมกำลังนำอยู่ เอาละครับมาสู้กันต่อครับ ภัทรกรเสิร์ฟ ธีรวัฒน์ให้บอล3 เมตรดูบ้างขึ้นตีติดบอลอีกแล้วครับแล้วลูกนี้ไม่ไหวครับโอ้โห โอ้โหขนาดรุกจากแดนหลังนะครับยังบล็อกได้ครับ ไม่ง่ายนะครับในการบล็อกจากระยะ3 เมตรแบบนี้ครับเนี่ยเราบล็อกคนเดียวด้วย รู้ได้ยังไงว่าคู่ต่อสู้จะตีมาทางนั้นครับโอ้โห เป็นการเดาที่แม่นมากครับขึ้นตีลูกนี้ออกไปเองอีกก็โอ้โหไปใหญ่แล้วครับตอนนี้ อนุบาลลำปลายมาศ สมาธิหลุดกูไม่กลับแล้วครับ ที่สำคัญขอละนอกอีกไม่ได้แล้วด้วยครับ ตามหลังถึง10 ลูก บ้านพลดีนำ15-5 ครับ ดูครับ รับลูกนี้ก็ไม่ถึงขั้นกับดีขึ้นตีได้ไหมเอาแล้วครับคู่ต่อสู้เกี่ยวเข้ามาได้ อันเดอร์สูงไปก่อนครับ อ้าวลูกนี้ไปฝืนตีครับอาจจะเห็นว่าแต้มมันนำอยู่เยอะเลยครับ โอ้โหจริงแล้วลูกนี้นะ ห่างจากตาข่ายเยอะนะครับ แต่พยายามจะตีเอาให้ตายไปเลยครับลูกนี้ ไม่คิดที่จะตีประคองครับแม่แต่ก็อย่างว่าอะไรครับคะแนนนำอยู่เยอะจึงลองเสี่ยงดู อ้าวรับไม่ดีครับ เอาแล้วก็ไปคิดจะไล่มาต้องไล่ในช่วงนี้แหละครับ7-15เหลืออีก8ลูกกฤษณะชัยรำยังคงได้เสิร์ฟต่อ รับบอลแรกเข้ามือเซตนะครับให้มาที่บอลหัวเสาแม่ มาถึงลูกช้าจึงต้องแปรยอดเอาแล้วครับขึ้นเตะลูกนี้ยังรับไว้ได้ครับทันไหมไม่ทันซะแล้วครับ เอาแล้วครับให้ไล่มาต้องไล่ในช่วงนี้ครับ ได้มาทีเดียว3แต้มรวดนะครับตอนนี้ ยิ่งไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยทางบ้านพลดีเองก็ยิ่งกดดันนะครับ โอ้บอลมันมาในระดับทรงอกนะครับสิทธิพรเอง ไม่สามารถที่จะตั้งแขนรับได้สะดวก ยุ่งใช่แล้วครับเปิดบอลแรกไม่ดี อ๋อก็ต้องชมเอาแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้บ้านพลดีเองหลุดบ้างครับสมาธิ เสียไปแล้ว4แต้มรวด เหลือตามหลังอีก6ลูกครับอนุบาลลำปลายมาศ อ้าวคราวนี้เปิดดีครับ ให้ตีบอลบีตรงกลางแล้วคราวนี้ตีไม่ดีเซตย้อนหลังมากเกินไปครับ ทางปฏิพัฒน์เองกดไม่ลง โอ้เสีย5แต้มรวดเกิดอะไรขึ้นครับ นำถึง10ลูกก่อนอันนี้โดนไล่มาเหลือ5ลูก มีเวลานอกในมืออีก2ครั้งนั้นต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ เนี่ยครับไม่ควรให้คู่ต่อสู้ไล่มาใกล้กว่านี้ครับ อาจารย์ถาปนาถวินการเองก็ไม่ได้ไปติวเข้มลูกทีมอะไรมากมายนะครับเนี่ยครับก็ปล่อยให้อาจารย์มารินีถวินการแล้วก็อาจารย์พุทธิพงษ์เท้ามะลินะครับ ไปติวเข้มลูกทีมแทน ส่วนทางอนุบาลลำปลายมาศเองก็เนี่ยนะครับ อาจารย์ประชันชัยวงศ์พยายามติวเข้มเต็มที่ ถือว่าไล่มันได้ดีนะครับไล่มา5ลูก จากเดิมที่ตามหลัง10ลูก ต้องดูว่าแต้มนี้จะเป็นแต้มที่6หรือเปล่านะครับ เสิร์ฟไปที่ตำอ้าวปล่อยออกที่ไหนได้ลงครับโอ้โห6แต้มรวดเข้าไปแล้วครับ เอาแล้วครับจากเดิมตามหลัง10ลูกเหลือ4ลูกเท่านั้นครับ และคนนี้ครับกฤษณะชัยรำเสิร์ฟเป็นแต้มมาแล้ว5ลูก เสิร์ฟมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งที่6เปิดลูกนี้ล้นครับเอาแล้วครับเป็นโอกาสของทางลำปลายมาศครับขึ้นตีลูกนี้แล้วก็เกี่ยวเข้ามาได้ครับโอ้โหขุดได้สวย ต้องประคองข้ามมา ธีรวัฒน์ให้เลยบอลเร็วไม่มีใครระวังครับโอ้โหหลายครั้งแล้วนะครับ หลายครั้งแล้วที่บล็อกของทางบ้านพลดีไม่ระวังบอลเร็วครับ โอ้โห เนี่ยครับ วันนี้โดนประมาณ 4-5 ครั้งเลยครับโดนหลอกแบบนี้ครับ โอ้ไประวังบอลหัวเสาจนเคยตัวครับไม่ระวังบอลเร็ว ตีบอลบีตรงกลางคราวนี้เป็นแต้มครับโอ้โหแต้มแรกในรอบ8คะแนนครับ ก่อนหน้าที่จะได้แต้มนี้เนี่ย ต้องเสียคะแนนให้กับทางอนุบาลลำปลายมาศถึง7คะแนนรวดนะครับ ปฏิพัฒน์ช่วยรักษาเสิร์ฟรับมือบอลไม่ดีอีกแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ต้องประคองอย่างเดียวครับทำไรไม่ได้ พานุพงศ์ให้มาเตะบอลบีตรงกลางหยอดเบาๆคู่ต่อสู้ดักไม่ได้ อันเดอร์ลูกนี้ไม่สูงพอครับต้องเอาให้ข้ามอ้าวลูกนี้รับบอลแรกไม่ดี เอาให้ข้ามไปก่อนไปแย่งกันเองหรือเปล่าแม่เกือบไปครับ ธีรวัฒน์ให้เล่นบอลเร็วโอ้โหคราวนี้ยังขุดขึ้นมาได้ ไปแย่งกันเองอีกแล้ว โอ้บอลสองไม่ปล่อยตัวเซตนะครับไปแย่งกันเล่นธีรวัฒน์เล่นบอลเร็วคราวนี้มาไม้เดิมครับแล้วไม่ทันครับโอ้โหโดนลูกลักษณะเหมือนเดิมครับ เนี่ยนะครับแก้ปัญหาเดิมไม่ตกนะครับ โดนหลอกบอลเร็วอีกแล้วครับ โอ้จริงๆแล้วควรต้องระวังได้แล้วครับโดนมาหลายครั้งแล้ว ขึ้นเตะตรงนี้แล้วก็เป็นแต้มครับ โอ้เตะตรงนี้เยี่ยมมากครับ การขึ้นเตะของสุภชัยศรีระบุตร โดนบล็อกกันมากดดัน2คนนะครับเนี่ยครับแต่ก็ยังเตะทะลุบล็อกแล้วก็ลงท้ายคอร์ดได้ รับมือบนไม่ดีครับแต่ว่ายังไม่ตายต้องให้ข้ามมาก่อนเอาละครับจะเล่นสูตรไหน ให้มาตีบอลไปตรงกลางแต่ใกล้ตาข่ายเกินไปนะครับทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ครับนอกจากแตะข้ามโดนตีสวนกลับมาแล้วเป็นแต้มเลยโอ้โห ลูกนี้ คนตีเป็นทางพีรวัตรนะครับดูอีกครั้งครับ คนตีขออภัยครับเป็นทางลำพูนครับ สวยการเล่นจังหวะที่2เลยนะครับ พานุพงศ์ เนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วเน้นบอลบีตรงกลางบ่อยมากแต่บ่อยเกินไปคู่ต่อสู้ก็ดักทางได้ถูกครับ ติดบล็อกครับอีกครั้งครับ ธีรวัฒน์ให้ชิดข่ายเกินไปซะแล้วครับต้องแปะข้ามมา โอ้โหไปแย่งกันเองครับลูกนี้ต้องให้ข้ามมาก่อนเอ้าลูกนี้โชคดีครับแม่เกือบไป ขึ้นตีตรงนี้เกี่ยวขึ้นมาได้ครับไหวไหมไม่ไหวครับโอ้โห พยายามไล่สุดความสามารถแล้วครับ15-7ครับตอนนี้ ธีรวัฒน์ภูมิสาคูครับเสิร์ฟ เปิดไม่ดีซะแล้วครับโอ้โหกาจังหวะรับลูกพลาดครับ โอ้โหเหลือเชื่อครับ เดิมทีตามหลังถึง10ลูกนะครับอนุบาลลำปลายมาศ5-15ครับทีแรกตอนนี้ไล่มาเหลือ16-17ครับ โอ้เป็นไปได้ครับ ให้ลิบาโรมารับบอลแทนครับแล้วก็รับไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แก้ไขได้สวยครับโอ้โห ให้จังหวะ2ให้ด้วยการ under นะครับแต่ลูกนี้ต้องชมครับ จังหวะการตีจังหวะสุดท้ายตีชิดตะข่ายแต่ก็ตีหนีบล็อกแล้วก็ลงไปได้เยี่ยม 18-16 ภานุพงษ์เสิร์ฟ ธีรวัฒน์ให้มาตีบอลบีตรงกลางดูบ้างเลยก็ต้องตีหนักเลยทีเดียวครับลูกนี้ ลำพูนรวมศักดิ์ ลำพูนมีอยู่ช่วงหนึ่งแม่ค่อนข้างที่จะหลุดนะครับ คราวนี้ฟอร์มเริ่มกลับมาครับเนี่ยครับตียัดไปที่บริเวณด้านท้ายคอร์ต 17-18 ครับ เปิดบอลแรกเอาแล้วครับเปิดดีแต่ให้ชิดตะข่ายเกินไปทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ครับต้องเอาแค่ข้ามเอ้า ให้มาดีเฉยเลย โอ้โหฉวยโอกาสได้เยี่ยมมากครับตรงนี้ เห็นท้ายคอร์ดว่างนะครับ เนี่ยครับ วางไปท้ายคอร์ดนู่นเลยครับเนติพงศ์ โอ้โหไม่ทันตั้งตัวครับผู้เล่นตำแหน่งแดนหลัง โอ้ยรับล้นซะแล้วครับ ภานุพงศ์ให้มาที่บอลบีหลังนะครับแม่พัฒนากรตีตรงนี้โดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับโดนเซฟล็อกไม่ได้ เซฟล็อกได้ก็จริงแต่ไม่มีใครมาซ้อนครับ ไล่มาแล้วครับเป็น18-19โอ้โห คะแนนคู่ขี้สูสีกันจริงๆครับ ลำพูนรวมศักดิ์ เสิร์ฟให้ลูกบอลฮุบลงบริเวณกลางคอร์ตนะครับ แต่ทางคู่ต่อสู้ดักไว้ได้ ตีบอลข้ามมาเป็นโอกาสอีกครั้งของทางอนุบาลลำปลายมาศบอลหัวเสาขึ้นตีลูกนี้แม่ มุดช้าครับ ลูกไปฮุบลงหลังจากที่เลยเส้นหลังไปแล้วครับการขึ้นตีของสารวุฒิพุทธจันทร์ 20-18 รับมือบนได้เยี่ยมมาก under ขึ้นมาชิดตาข่ายเกินไปเตะลูกนี้โดนบล็อกไหมไม่โดนครับ โอ้โหตีเสีย2ครั้งติดต่อกันนะครับสารวุฒิพุทธจันทร์ ตีเสีย2ครั้งติดต่อกันนะครับ และทำให้คู่ต่อสู้ได้2แต้มรวดติดต่อกัน มีผลต่อความมั่นใจครับ ธีรวัฒน์ให้มาบอลบีหลังต้องให้ข้ามมาก่อนนะครับเพราะว่าน้ำหนักไม่ถึงให้มาที่บอลบีตรงกลางแล้วเนี่ยอะไรครับมาบ่อยเกินไปครับ ไม่ไปที่หัวเสาเลยนะครับ โอ้โห มาบ่อยเกินไปจนคู่ต่อสู้รู้ทันนะครับ ปฏิพัฒน์ช่วยรักษา ไล่มาเป็น19-21ครับ เสิร์ฟไม่ข้ามตาข่ายครับโอ้โหน่าเสียดายครับลูกนี้ ทางธนัญชัย22-19ภัทรกร โอ้โหเครียดเลยทีเดียวตามหลัง3แต้มครับ <laughs> อาจารย์ประชันครับโอ้โหลูกทีมรับลูกเสิร์ฟไม่ดีด้วยต้องให้ข้ามมาก่อนอ้าวฟาวล์ซะแล้วครับลูกนี้ น่าจะอ้อมตาข่ายครับหรือไม่ก็น่าจะไปโดนเสาอากาศ เนี่ยครับเป็นคะแนนของทางบ้านโพนาดีด้วยหนึ่งครั้งครับ เนี่ยครับ ดูแล้วน่าจะอ้อมตาข่ายครับ อ้าวยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆไล่มาเป็น20-23เสิร์ฟลูกนี้มาที่ตำแหน่งที่1นะครับเปิดดีแล้วก็ขึ้นตีหรือตีบล็อกอ้าวไม่มีใครซ้อนครับ จังหวะการเทคตัวขึ้นตีเทคตัวไม่ดีด้วยนะครับปฏิพัฒน์ช่วยรักษาครับ
ทีมโรงเรียนบ้านโพนาดี
โอ้โหเจอคู่ต่อสู้บล็อกถึง2 คนครับ
ขอเวลานอกครั้งที่สอง
ไล่มาเหลือ21-23นะครับตอนนี้ต้องขอเวลานอกครับ คะแนนต่อไปสำคัญนะครับถ้าเป็นของทางบ้านโพนาดี บ้านโพนาดีจะได้ถึง3 set point ครับ ซึ่งจะเป็นการเทความกดดันให้กับทางอนุบาลลำปลายมาศ แต่ถ้าอนุบาลลำปลายมาศได้นะครับจะไล่มาเหลือลูกเดียวนะครับซึ่งจะเป็นการเทความกดดันให้กับทางบ้านโพนาดีครับ เนี่ยครับคะแนนมันเบียดกันมากนะครับ3เซต2เซตแรกผ่านพ้นไปเนี่ยดูจากคะแนนเอาแล้วกันนะครับและดูในเซตนี้ครับคะแนนก็ยังคู่ขี้สูสีกันอีก บีบหัวใจกองเชียร์จริงๆครับกฤษณะชัยรำครับ เสิร์ฟลูกนี้ต้องเป็นแต้มครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียแต้มสูง และมีสิทธิ์ที่โดน3 set point ครับ under สูงไปก่อนต้องฟรีบอลข้ามไปซะแล้วครับลูกนี้เอาเลยครับ ธีรวัฒน์ให้มาบอลหัวเสาสราวุธขึ้นตีชิดตาข่ายกันไปแต่ก็ยังตีได้เยี่ยมครับโอ้โหเอ้า ชิดตาข่ายสุดท้ายลำตัวไปโดนตาข่ายเองครับโอ้โหเสียฟาวล์ครับ
ทีมโรงเรียนอนุบาลลำปลายมาศ
โดน 3 set point เลยแล้วโดนถอดออกด้วยครับทางสราวุธในเซตนี้นะบอกว่าเจ้าตัวตีเสียเองบ่อยมากนะครับลูกนี้เนี่ยแหละครับ แต่ลูกนี้จะโทษเจ้าตัวก็ไม่ได้ครับเพราะว่าทางธีรวัฒน์เองให้ชิดตาข่ายเกินไป3 set point เหลือ2 set point ครับ เพราะว่าทางบ้านพลดีเองเสิร์ฟออก ต้องอย่าเสิร์ฟพลาดครับ สองลูกนี้ต้องห้ามพลาดนะครับอนุบาลลำปลายมาศศิรภพ ลงมาเสิร์ฟออกไปเลยครับโอ้โห แม่ เรียบร้อยครับ ขึ้นนำ2-1 เซตนะครับสำหรับทางบ้านโพนาดีจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับด้วยการเอาชนะ
ทีมโรงเรียนอนุบาลลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์คะแนน
อนุบาลลำปลายมาศไปในเซตที่ 3 ด้วยสกอร์ 25-22 นะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับในช่วงหน้ามาติดตามกันต่อในการแข่งขันในเซตที่ 4 ครับ
25-22 อีกสักครู่จะเป็นการแข่งขันในเซตที่ 4
มะเร็งถามหาแล้ว แต่อย่าตีบอลโง่ถ้ามีคนยืนสามหน้า ตีเลย ชีวิต เขาลองมันหยอกอยู่ตรงไหนเขาบอกไม่ได้เขาลองมันหยอก ทีนี้หยอกไม่ได้ชอบกันแต่หยอกนะ เวลาหน้าสามไม่ปล่อยบอลปีหลังเลยลูกหนูไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้นะคิวเวลานั้นต้องเรียกกับบอลหน่อยช่วยเขาหน่อยเดี๋ยวนะคะ ถ้าบอลทัดอะไร คะแนนเราคือเรานำมาเรื่อยๆตลอดไม่มีตามแต่ว่าเราจะมาแผ่วอยู่ช่วงหนึ่ง
กลับมาติดตามมาต่อในการแข่งขันในเซตที่ 4 นะครับก็ต้องบอกว่า3เซตผ่านพ้นไปนะบอกว่าสูสีคู่ขี้กันมากนะครับ
นะคะ อย่าให้มันแผ่ว
และต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันที่สนุกด้วยนะครับ
ก็ปล่อย กลางให้มันเข้าปล่อยบอลกลาง
สำหรับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศทั้งประเภททีมชายและประเภททีมหญิงนะครับในรายการวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลในปีนี้นะครับ ต้องบอกว่ารายการนี้นะครับได้ผลิตนักวอลเลย์บอล ขึ้นสู่ระดับแนวหน้าของประเทศไทยเรามาแล้วหลายคนเลยทีเดียวนะครับทั้งประเภททีมชายและก็ทีมหญิงนะครับ แล้วก็แต่ละปีอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ15 ปีผ่านพ้นไปเนี่ย ได้มีวิวัฒนาการมาตรฐานการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับ จากเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับเด็ก12 ปีเราเห็นเสิร์ฟมือล่างนะครับตอนนี้เสิร์ฟมือบนครับ แล้วเทคตัวตบนั้นบอกว่าไม่ต่างจาก ประชาชนคนเล่นกันเลยนะครับ เอาละครับเซตที่4เริ่มขึ้นแล้วครับ ทางบ้านพลดีเองต้องการเซตนี้เพื่อที่จะเป็นแชมป์ครับ โอ้โหและตอนนี้คะแนนแรกมาแล้วครับ3 คนไม่เข้าใจนะครับทางอนุบาลลำปลายมาศ โดนนำ2-1แบบนี้กองเชียร์ที่มาเชียร์เงียบพอสมควรนะครับทางอนุบาลลำปลายมาศ2ทีมนี้ แข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้มาแล้ว5 นัดนะครับยังไม่มีทีมใดแพ้ครับ โอ้โหตีลูกนี้ตีอัดไปเลยนะครับทางลำพูนรวมศักดิ์ ดูแล้วเป็นผู้เล่นที่น่าจะฝากความหวังไว้ได้มากที่สุดนะครับของทางอนุบาลลำปลายมาศ1 คะแนนเท่ากัน ธีรวัฒน์ภูมิสาคู เสิร์ฟมาที่ตำแหน่งที่6เปิดบอลแรกแม่ยืนตำแหน่งรับลูกไม่ดีครับ ยืนชิดเส้นหลังมากเกินไปนะครับ ทำให้การรับลูกเสิร์ฟลูกนี้เนี่ยควบคุมลูกให้อยู่ในแดนของตัวเองไม่ได้ ธีรวัฒน์ภูมิสาคูเสิร์ฟเป็นแต้มมาแล้ว1 ครั้งครับ นี่คือการเสิร์ฟครั้งที่2แม่คราวนี้เป็นลิเบโร่นะครับอย่างทางสุภชัยมารับลูกให้ ตีข้ามมาก่อนนะครับลูกนี้ ธีรวัฒน์ under ให้มาที่หัวเสาขึ้นตีตรงนี้ประคองข้ามมาครับสุภชัยดักไว้ได้เอาละครับพานุพงษ์ให้มาหัวเสาขึ้นตีตรงนี้ โดนบล็อกแล้วก็ไม่ไหวครับโอ้โห แม่อ่านออกครับว่าทางบ้านพลดีเองจะให้ทางเนติพงษ์เองตีหัวเสานะครับเนี่ยครับมาบล็อกกัน2 คนนะครับ โดนตาข่ายก่อนด้วยนะครับก่อนที่โดนบล็อกของทาง อนุบาลลำปลายมาศ ให้มาเตะบอลบีตรงกลางครับหยอดลูกนี้เกี่ยวเข้ามาได้ครับแต่ว่าจังหวะที่2บอลมาจากตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่ตัวเซตนะครับแต่ก็ยังตีได้นะครับ ทางบ้านพลดีเองก็ยังรับได้แต่ว่าโต้กลับไปออกครับ สิทธิพรดอนบ้านเขียว ตอนนี้ขึ้นแท่นแล้วครับแต่ว่าในเซตนี้โดนชิงนำไปก่อน4-1นะครับแต่ว่ายังอยู่ในช่วงต้นเซต ยังไม่มีเซตไหนที่ชนะแล้วก็แพ้กันแบบขาดลอยนะครับเอาละครับเซตนี้นำ5-1ครับ อนุบาลลำปลายมาศ ไม่แน่นะครับเราอาจจะเห็นเซตที่5ครับ เมื่อสักครู่นะครับในการแข่งขันประเภททีมหญิงเราเห็นมาแล้วครับ ธีรวัตรเสิร์ฟเป็นแต้มมาแล้ว4 ครั้งนะครับนี่คือลูกที่5ต้องดูว่าจะเป็นแต้มหรือเปล่า เกี่ยวขึ้นมาได้ ต้องเอาเข้ามาในคอร์ตก่อนนะครับแล้วก็ฟรีบอลข้ามไป ภานุพงศ์ให้มาตีบอลบีตรงกลางแต่ให้ชิดตะข่ายเกินไปครับ แต่ลูกนี้ก็สร้างความปั่นป่วนให้กับทางอนุบาลลำปลายมาศได้เยอะนะครับอีกครั้งครับ ให้มาที่เดิมครับขึ้นตีสู้กับบล็อกไม่ไหวครับเนี่ยนะครับ โอ้โหมาบ่อยเกินไปครับบอลบีตรงกลางแบบนี้ หัวเสาก็มีแต่ไม่ให้ครับ เนี่ยครับ2 คน 4 มือนะไม่ไหวครับไม่รู้จะตีหนียังไง ธีรวัตรเสิร์ฟต่อนะครับเป็นลูกที่6งัดเข้ามาลูกนี้ต่อให้ข้ามครับเอาละครับอีกครั้งครับ ภานุพงศ์ให้มาที่หัวเสานะครับขึ้นคอลูกนี้เกี่ยวขึ้นมาได้ โอ้ลูกนี้เอาเขาข้ามมาก่อนนะครับอ้าวลูกนี้ล้นซะแล้วครับ เรียบร้อยครับ ฟาวล์ครับไปโดนตาข่ายครับ ต้องขอลานอกแล้วครับเสียถึง7 แต้มรวดนะครับ ดูเลยครับ โอ้โหลูกข้ามไปอย่างแรงคู่สู้แล้วยื่นมือไปเล่นนะครับ เซตที่แล้วนะนำคู่แข่งถึง10 แต้มแต่สุดท้ายโดนคู่แข่งไล่มาเท่ากันจนได้นะครับ ยังดีเลยครับที่สุดท้ายแล้วกลับมาชนะได้ในท้ายที่สุด ด้วยคะแนน 25-22 ครับเซตนี้ตามหลัง 6 ลูกนะครับตอนนี้ ไม่รู้จะไล่ไหวหรือเปล่าครับ นี่ครับคะแนนนำเยอะแบบนี้นะครับกองเชียร์ของทางอนุบาลลำปลายมาศจากจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็ มีชีวิตชีวามากขึ้นครับ เซตที่แล้วนะหงอยเลยนะครับ เสิร์ฟครั้งที่ 7 นะครับสำหรับทาง ธีรวัฒน์ โอ้โหคราวนี้เป็นแต้มครับขอด้านนอกแล้วได้ผลครับ สิทธิพรดอนบ้านเขียวนะครับเทคตัวตีทะลุบล็อกแล้วก็ลง ไล่มาเป็น2-7บล็อกแล้วเป็นช่องตรงกลางนะครับไม่คิดนะครับว่าจะมาบอลหัวเสา คืออาจารย์ ถาปนาเองคงต้องบอกให้ลูกทีมเปลี่ยนสไตล์การเล่นนะครับจากบอลบีตรงกลางครับมาหัวเสาบ้าง คราวนี้ตีลงไปได้เยี่ยมนะครับทาง ธนัญชัย ขึ้นนำ8-2ครับ ศักดาเสิร์ฟ เปิดบอลแรกไม่ดีครับต้องฟรีบอลข้ามมาอ้าวพลิกตาข่ายโอ้โหโชคดีครับตรงนี้แม่ โอ้โหโชคดีเฉยเลยครับทางสุภชัย เนี่ยครับจังหวะนี้ขึ้นตีไม่ได้แล้วครับต้องให้ข้ามในการเซตให้ข้ามมาสุดท้ายบอลพลิกตาข่ายแล้วเปลี่ยนทางลงครับโอ้โห โชคดีมากๆครับที่ได้แคนเมื่อสักครู่ ชิดตาข่ายเกินไปนั่นแหละครับตีไม่ผ่านบล็อกครับโอ้โห เซตให้ชิดตาข่ายเกินไปครับแล้วคู่ต่อสู้ก็เตรียมบล็อกตรงนั้นอยู่แล้วครับ นี่ครับ2คนนะครับตีหนียากมาก ธีรวัฒน์ให้มาบอลบีหลังนะครับชิดตาข่ายเกินไปต้องไปแค่ข้าม ลูกนี้ห่างตาข่ายเกินไปติดบล็อกโอ้โห แค่ตีประคองนะครับแต่ก็ยังติดบล็อก9-4ครับ ยังนำอยู่5ลูกนะครับทางอนุบาลลำปลายมาศ จะเสิร์ฟโดยลำพูนรวมศักดิ์ ลำพูนลงมาเล่นด้านหลังแบบนี้ก็ทำให้ บ้านโพนาดีเอง คงจะอุ่นใจได้เยอะครับ ภัทรกรบุตรศรีรักนะครับ เคาะด้วยมือซ้ายลงไปเนี่ยครับเล่นบอลบีตรงกลางแล้วแต่ต้องมีวิธีการตีหนีบล็อกแบบนี้นะครับ และการเซตเนี่ยต้องไม่ชิดตาข่ายเกินไป ไม่งั้นตีหนียากครับให้บอลหัวเสาขึ้นตีลูกนี้กาตีให้สู้กับบล็อกนะครับ กาตีให้ลูกมันโดนบล็อกแล้วออกนะครับแต่ลูกนี้ลูกมันไม่ได้โดนบล็อกคู่ต่อสู้ ล้นแล้วก็ออกหลังไปเยอะครับ6-9 แต้ม ประสิทธิพร เปิดบอลแรกดีธีรพัฒน์ให้มาชิดตาข่ายเกินไปยังดีนะครับโอ้โห แม่ยังดีที่โดนบล็อกแล้วรูดลงยังแดนคู่ต่อสู้ครับ แม่เกือบไปครับธนัญชัยตระการจันทร์ โอ้โหยังดีนะครับที่โดนไม่เต็มฝ่ามือครับ ทำคะแนนได้แล้วหมุนไปเสิร์ฟนะครับนำอยู่10-6โอ้โหลูกนี้ล้นซะแล้วครับล้นแล้วก็โดนทุบทันทีครับ การให้บอลด้วยการเซตของทั้งธีรวัตรแล้วก็ของทางพานุพงศ์ในช่วงหลังๆเริ่มจะไม่ชัวร์มากขึ้นนะครับไม่ทราบว่าเหนื่อยหรือเปล่า
ทีมโรงเรียนบ้านโพนนาดีขอเปลี่ยนตัว หมายเลข4ออกหมายเลข11 นิรันดร์ บริบทเข้า
นั่นแหละครับเปลี่ยนตัวเซตทันทีครับหลังจากที่ทางพานุพงศ์สุวรรณเองนั้น เซตไม่ได้น้ำหนักนะครับตอนนี้เอาผู้เล่นหมายเลข11อย่างทางนิพนธ์ลงมาเซตดูบ้างโอ้โห แค่ลูกแรกที่ลงมาไม่ได้เซตเลยครับเพื่อนเปิดบอลแรกไม่ดี ตัวเล็กมากนะครับ130 เซนติเมตรครับ โอ้โหเตี้ยกว่า ความสูงของตาข่าย2 เมตร 15 เซนติเมตร เกือบเท่าตัวครับท่านผู้ชม โอ้โหเนี่ยครับลงมายังไม่ได้เซตนะครับเพราะเพื่อนร่วมทีมยังเปิดบอลแรกไม่ดีครับ ต้องชมการเสิร์ฟด้วยครับเสิร์ฟดีนะครับ ลูกมุดลงตรงกลางครับการเสิร์ฟของทางธนัญชัย คือคงเอาทางพนุพงศ์ไปพักก่อนนะครับเพราะว่าเซตมาแล้วทั้งเกมนะครับคงจะเหนื่อยน้ำหนักในการเซตไม่ค่อยได้ครับในช่วงหลังๆดูครับ ลูกเนี่ยจะสายแล้วก็ฮุบลงบริเวณตรงกลางคอร์ตนะครับเครียดแล้วครับตอนนี้ ขอวลานอกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับต้องดูว่าจะขออีกครั้งหนึ่งไหมครับ ตอนนี้ตามหลัง8ลูกอีกแล้วธนัญชัยยังคงได้เสิร์ฟต่อ เปิดคราวนี้ดีเอาแล้วครับก็ยังไม่ได้เซตนะครับโอ้โห แม่ นี่ครับลงมา 3-4 ครั้งแล้วยังไม่ได้เซตเลยครับ เจ้าหนูนิพนธ์อนันตบุตรนะครับ
ทีมโรงเรียนบ้านโพนนาดีขอเปลี่ยนตัวหมายเลข 11 ออกหมายเลข 10 ภานุพงศ์สุวรรณเข้า
โอ้ไม่ไหวครับลงไปไม่ได้เซตแบบนี้ <laughs> เปลี่ยนดีกว่าครับ เอาทางพานุพงศ์สุวรรณลงไปเหมือนเดิม คือถอดทางพานุพงศ์ลงมาพักเหนื่อยชั่วคราวนะครับ โอ้แต่พอพานุพงศ์ลงมาปุ๊บได้บอลทันทีนะครับแม่ <laughs> เหมือนเพื่อนอยากให้พานุพงศ์ลงมามากกว่า แต่ลูกนี้ก็เสียแต้มอยู่ดีครับหยอดไม่ข้ามตาข่าย เนี่ยครับเห็นพื้นที่บริเวณด้านหน้าขอตรงนั้นนะครับกาจะหยอด แต่ลูกมันเบาไปนิดนึงครับ โอ้เสิร์ฟเป็นแต้มมาแล้วหลายลูกนะครับ รับมือบนไม่ถึงกับดีเท่าไหร่ ต้องแก้ไขไปก่อนนะครับ อ้าวลูกนี้เกือบไปครับยังไหวตัวทันลูกนี้ไม่ไหวซะแล้วครับ ภัทรกรพยายามจะฉวยโอกาสเล่นในจังหวะที่2นะครับแต่ลูกไม่ข้ามตาข่าย โอ้โหตามหลัง11ลูกครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้กลางสนามผู้ตัดสินอาจารย์ลอราชพลทองคำเรียก ภัทรกรบุตรศรีรักไปเตือนนะครับ ให้ใบเหลืองด้วยครับ